น้ำนมราชสีห์ สมุนไพรในสวน สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้บ้านไร่ใจพอเพียงขอแนะนำสมุนไพรที่ปลูกไว้ในสวน น้ำนมราชสีห์อันดับที่ ห้าสิบสอง ครับ ก่อนรับชมฝากกดติดตามด้วยครับ จากข้อมูลสมุนไพรท้องถิ่นและตำรายาไทยครับ น้ำนมราชสีห์มีสรรพคุณหลักๆดังนี้ หนึ่ง แก้โรคกระเพาะอาหาร แก้ท้องผูก สอง แก้ท้องเสีย แก้ลำไส้อักเสบ สาม ขับปัสสาวะ ขับพยาธิ แก้ไข้มาลาเรีย สี่ แก้โรคหนองใน ไตพิการ แก้ปวดฟัน ห้า แก้ฝีในปอด แก้หูด แก้แพ้อากาศ แก้หืด หก แก้ไอ แก้กระษัย ขับน้ำนม บำรุงกำลังครับ อย่าลืมกดติดตามไว้จะมีคลิปตอนต่อไปให้รับชมครับ